ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางมาตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเพื่อเข้าตรวจ RT-PCR ก่อนเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนและปฏิบัติหน้าที่ในวันพรุ่งนี้โดยนางนฤมลมีสีหน้ายิ้มแย้มผู้สื่อข่าวถามว่าเมื่อเช้านี้ได้เดินทางเข้าไปยังกระทรวงแล้วหรือไม่นางนฤมลตอบว่ายังไม่ได้ไป และเมื่อถามว่าตื่นเต้นหรือไม่ที่ได้มาคุมกระทรวงนี้ซึ่งเป็นกระทรวงใหญ่เกรด เอ นางนฤมลกล่าวว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันจากนั้นก็เดินไปยังห้องตรวจซึ่งมีรายงานว่าก่อนที่นางนฤมลจะเดินทางมาที่ทำเนียบรัฐบาลได้เดินทางไปที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อดูห้องทำงานขณะเดียวกันนายอิทธิศิริลัทธยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เดินทางเข้ามาตรวจ RT-PCR ด้วยเช่นกัน นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวถึงการเข้ามาดูแลกระทรวงว่ากระทรวงนี้เป็นรายได้หลักของประเทศถือว่าหนักพอสมควรเป็นสิ่งที่ต้องรับผิดชอบและทำงานร่วมกันกับหลายหน่วยงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสริมทัพนายกรัฐมนตรีในการช่วยดูเรื่องซอฟต์พาวเวอร์และการเข้ามาดูแลกระทรวงนี้ถือเป็นสิ่งที่ท้าทายตนเองเป็นนักกีฬาอยู่แล้วส่วนเรื่องการท่องเที่ยวจะสามารถทำให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นได้ในอนาคตต้องวางแผนทั้งสองอย่างให้ทำงานไปด้วยกันได้และดูร่วมกับซอฟต์พาวเวอร์ด้วยซึ่งนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายงานที่สำคัญและงานที่ตนเองถนัดและเหตุผลที่นายกรัฐมนตรีเลือกตนเองมาดูแลกระทรวงนี้ก็ต้องถามท่านนายกเองแต่ท่านนายกคงเห็นว่างานส่วนนี้สำคัญกับประเทศและเศรษฐกิจของประเทศจึงมอบหมายงานสำคัญรวมถึงท่านนายกยังไม่ได้ฝากอะไรเป็นพิเศษ เมียและญาติเข้ารับศพหนุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างเหยื่อสิบล้อคลั่งวอนญาติออกมารับผิดชอบเพราะตั้งแต่เกิดเรื่องทางญาติของผู้ก่อเหตุยังไม่ขอโทษหรือติดต่อเข้ามาแต่อย่างใดมีเพียงบริษัทประกันของรถคันก่อเหตุเท่านั้นที่มาติดต่อพูดคุยพร้อมขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามอยากให้ทางครอบครัวและญาติเข้ามาพูดคุยและขอโทษรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าอยากฝากอะไรถึงสามีหรือไม่ภรรยาระบุว่าไม่ต้องห่วงลูกและอย่าผูกเวรผูกกรรมกับใคร เมื่อรับศพเสร็จจะเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุเพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดมักกะสัน สืบนครบาลร่วมสน.ปทุมวันและบกตมสองรวบโจรฉกเพชรมือไวชาวต่างชาติจับได้ขณะกำลังเข้าประเทศเพื่อมาก่อเหตุอีกครั้งโดยสืบนครบาลร่วมกับสน.ปทุมวันและเจ้าหน้าที่ตำรวจตมสองจับกุมตัวชายชาวฟิลิปปินส์ข้อหาลักทรัพย์โดยมอมหน้าหรือทำด้วยประการอื่นเพื่อไม่ให้จำหน้าได้โดยจับกุมได้ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิหลังผู้ต้องหาเดินทางเข้ามายังประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปก่อเหตุลักทรัพย์เครื่องเพชรที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ในพื้นที่สน.ปทุมวัน โดยทำทีสอบถามและขอดูสินค้าหน้าตู้กระจก และอาศัยจังหวะช่วงที่พนักงานให้บริการ ลักเอาสร้อยเพชรรอบคอ น้ำหนัก เก้าจุดสี่ศูนย์ กะรัต ทองหนัก ยี่สิบ กรัม มูลค่ากว่า สองแสนห้าหมื่น บาท และหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่ากำลังจะหลบหนีออกนอกประเทศ หลังก่อเหตุเสร็จในวันเดียวกัน จึงเข้าจับกุม รับสารภาพว่าเป็นบุคคลตามกล้องวงจรปิดจริง กันจอมพลังพร้อมครอบครัวผู้เสียหาย โดยมีคุณพ่อคุณแม่และลูกสาวสองคน ที่เป็นน้องวัย สิบห้า ปี ซึ่งเป็นผู้เสียหาย เข้าให้ปากคำกับผู้กำกับสน.ทุ่งครุ ก่อนที่จะนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ เดินทางมายังพื้นที่เกิดเหตุภายในหมู่บ้าน วิเศษสุขซอยสอง ซึ่งเป็นบ้านของชายวัย หกสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นชายภายในคลิปวิดีโอที่แก้ผ้าโป๊เปลือยโชว์ให้ของลับให้กับผู้เสียหาย ที่เดินผ่านไปมาหน้าบ้านทุกครั้งตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา ผู้ก่อเหตุอ้างว่าไม่ทราบครับว่าทำทำไปทำไม ไม่รู้มันร้อน อ้างว่าไม่น่าจะเห็นน้อง เพราะถ้าเห็นก็จะรีบหลบเข้าบ้าน ตอนทำก็มีสติ ไม่ใช่ว่าไม่รู้เรื่อง แต่ไม่ได้เดินออกมาข้างนอก บางครั้งก็ดูอยู่ แต่ก็มีเผลอ ถ้ามีคนเห็นก็จะรีบหลบเข้าบ้าน ทำแบบนี้ไม่บ่อย เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เข้าพูดคุยเจรจา เพื่อตรวจสอบสภาพจิต และสอบถามถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุ คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญวิทยาเขตสุวรรณภูมิ เปิดบ้านศิลปศาสตร์พร้อมบ้านแนะแนวทางการศึกษาให้กับนักเรียน และกิจกรรมอบรมการใช้ภาษาอังกฤษกับคณะครู โดยมีนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ พร้อมคณะครู เข้าร่วมกิจกรรมแนะนำหลักสูตรต่างๆของคณะที่ทำการเรียนการสอน รวมไปถึงการเสวนาให้ความรู้จากคณาจารย์ ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน นำนักเรียนชมห้องเรียน จำลองการเรียนการสอนหลักสูตรต่างๆ ในส่วนของคณะครูอาจารย์ที่เข้าร่วมอบรม มีการอบรมเชิงปฏิบัติการออกเสียงและการใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนการสอน และในภาคธุรกิจอีกด้วย พร้อมเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยและมอบใบประกาศให้กับผู้เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ ชุดเฉพาะกิจตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารสนธิกำลังหน่วยความมั่นคงในพื้นที่ จับกุมชาวจีนหลบหนีเข้าเมือง สิบ ราย ผู้นำเป็นชาวไทย สอง รายพร้อมด้วยอาวุธปืน โดยชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารและหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ประชุมวางแผนจับกุม ตั้งจุดตรวจและสกัดบริเวณหน้าสภ.ป่าไร่ และให้ชุดสืบสวนวางกำลังตามเส้นทางเพื่อแจ้งความเคลื่อนไหวแก่จุดสกัด พบรถกระบะต้องสงสัยขับมาจากอำเภอดอนตาล มุ่งหน้าอำเภอเลิงนกทาจึงขับตาม แต่เมื่อรถกระบะมาถึงด่านจุดสกัดกลับไม่ยอมหยุดให้ตรวจ โดยชนแผงกั้นตำรวจได้รับความเสียหายและขับหนี ชุดจับกุมจึงขับตามและหยุดรถได้ โดยจับกุมคนขับรถ ค้นตัวพบอาวุธปืนพก ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าสะพายที่คาดเอวอยู่ ส่วนคนที่นั่งข้างคนขับวิ่งหลบหนี แต่สุดท้ายก็ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้เช่นกัน ตรวจค้นภายในรถกระบะคันดังกล่าว พบชายต่างด้าวชาวจีน สิบ คน นั่งแออัดอยู่หลังรถ ก่อนที่จะนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมด สิบสอง คน พร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.ป่าไร่ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคเตรียมจัดทำ เอ็ม โอ ยู ลงนามความร่วมมือกับสถานีข่าว ที เอ็น เอ Channel หรือ ไทยนิวเอเชีย เพื่อต่อยอดการนำเสนอข่าวภูมิภาคแบบรอบด้าน นายพิรพัฒน์ฐานิชนายกสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ภูมิภาค พร้อมด้วยผู้บริหารสมาคมจัดประชุมหารือเพื่อจัดกิจกรรมในช่วงวันนักข่าว และเตรียมยกระดับมาตรฐานสื่อสารมวลชน เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน ตลอดจนร่วมกิจกรรมทางด้านการช่วยเหลือสังคมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน พร้อมเตรียมทำ เอ็ม โอ ยู กับสถานีข่าวออนไลน์ ที เอ็น เอ Channel หรือ ไทยนิวเอเชีย เพื่อยกระดับการนำเสนอข่าวครอบคลุมทุกมิติ ทั้งการเมือง สังคม เศรษฐกิจ ศิลปวัฒนธรรม กีฬา ท่องเที่ยว รวมถึงแวดวงธุรกิจเต็มระบบ โดยการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ จะลงนามในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ